สวัสดีครับ พบกับผมช่องหากินหาอยู่ แบบขมุพื้นบ้านนะครับ วันนี้เดี๋ยวจะ ทอดปลาบ่อ นะครับ แล้วก็จะมาทำกับข้าวให้ดูกันนะครับวิธีพื้นบ้านของเราชาวขมุ นะครับ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมจะ ทอดแหให้ดูนะครับ
ตาถามกี่ซอก
เดี๋ยว ลองมาดูกันครับว่าจะมีตัวเหลือหรือเปล่านี้เป็นบ่อของพี่ชายนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีตัวเหลือหรือเปล่า เพราะค่อนข้างกินกันไปเยอะแล้ว มาดูกันครับนี่
โอ้
เอาละ
แต่มันยังมีตัวตามันมีตัวเล็กด้วยเลย
ตัวเล็กเดี๋ยวเราจะปล่อยลงบ่อนะครับ ตัวเล็กเดี๋ยวเราปล่อยลงบ่อ เล็กเราไม่เอา
ลงไป
ครับสรุปผลครับ5 ตัว นะครับสรุปผลได้5 ตัวเดี๋ยวเราจะทำอะไร ครับเดี๋ยวเรามาดูกัน นะครับ ครับตอนนี้ก็ ครับหาไม้เพื่อจะไปทำขายาง ครับขายางเพื่อจะ บ่อสนามครับเพื่อทำการ ต้มยำทำแกงวันนี้นะครับในคลิปที่เราถ่าย อยู่ในสวนยางนะครับวันนี้อยู่ในสวนยาง นี่ทำแบบบ้านๆนะครับ เดี๋ยวเราก่อไฟตรงนี้ ก่อไฟเพื่อจะ ทำอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะเดี๋ยวมาดูกันครับ ครับตอนนี้ก็ตามปลาที่เราได้มานะครับ ตัวนี้ใหญ่หน่อย ตัวนี้ก็เกือบประมาณสัก 7-8 ขีด ครับตามปลาเมื่อกี้เพื่อนบอกให้ผมไปหาใบตอง ผมหาไม่เจอครับผมเจอแต่ใบกล้วยเนี่ยจะตีกันตายกับไอ้เพราะใบตองกับใบกล้วยเนี่ยครับ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ทำไมต้นกล้วยชัดๆเขาเรียกใบตอง อันนี้เป็นมุกนะครับคำๆหยอกหยอกหยอก
What?
ทำปลานะครับทำปลาเสร็จแล้วเดี๋ยวจะไปปรุงเมนูอะไรนั้น เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ทำปลานะครับ เสียงค่อนข้างเบานิดนึงครับวันนี้เพราะ เมื่อคืนนี้งานบวชหลานครับ เยอะไปนิดนึง คุยเยอะนะครับ ปลาทับทิมนะครับนี่เป็นปลาทับทิม ปลาทับทิมนะครับ ตามด้วย ปลานิล อยู่ในบ่อนะครับไม่ใช่ปลาธรรมชาติปลาเลี้ยงนะครับ บ่อพี่ชาย ครับจุดไฟแล้วจุดไฟแล้วเอาแบบบ้านๆนี่แหละ
อันนั้นแรก
นี่แหละครับเอาแบบบ้านๆนี่แหละ
นี่มันยังไม่ได้โพสต์ล่าสุดยังไม่ได้โพสต์ที่
นี่ เอาแบบบ้านๆ
คน
กินให้อยู่แบบบ้านๆเรานี่ครับ
ติดตามแล้วก็พอ
วันนี้ได้ดง ป้ายางครับ ในไร่ เอาแบบง่ายๆครับทำกินแบบง่ายๆไม่ต้องไปอะไรมากมายใส่ไปมันก็อร่อย กับข้าวใส่ใจแค่นั้นแหละ ใส่ใจในการทำอ๋อ เรียนรู้ใส่ใจในการทำ ปรุงนี้เลยนะครับ เอาแบบง่ายๆเรียบๆง่ายๆครับไม่ต้องไปอะไรมากมาย นี่พริกแกงสำเร็จนะครับที่เราจะเตรียมไว้นี่ใส่เข้าไป
หมดเลยเพื่อน
ตามด้วย เกลือป่นครับ
ที่50
เกลือป่น ครับ
SK
ผงชูร
ผงนัวอย่าพูดผงชูรส
สครับ ใส่เยอะอร่อยเยอะ
9
แต่ใส่นิดเดียวพอ เพราะรณรงค์ อย่าไปกินเยอะผงชูรส
ได้กี่ร้อย ได้กี่ร้อย
ครับนี่นะครับ ละลายเลยครับเดี๋ยวเราไปตั้งไฟ
ไม่ตัวไหนบ้าง
ทำแบบบ้านๆครับ อย่าไปซีเรียส
ไม่ตัวไหนบอก
การอยู่การกินมันอยู่ที่ใจที่เราใส่ใจเข้าไป
วันเสาร์แค่วันเดียวนี่นะ
ให้สะอาดแค่นั้นเองครับ
ไอ้แค่วันเสาร์วันเดียวนี่นะ
โอเค
ก็เสิร์ฟด้วยไง
ครับเดี๋ยวนะครับตั้งไฟแล้วเดี๋ยวรอน้ำเดือดนิดนึง น้ำเดือดเดี๋ยวเราเอาปลาใส่ ครับแกงปลาครับแกงปลาแบบบ้านๆบ้านๆ แล้วอร่อยด้วยครับบ้านๆแล้วก็อร่อยด้วย เดี๋ยวรอน้ำเดือดแป๊บนึง แหละเดี๋ยวรอน้ำเดือดแป๊บครับ ครับใส่ลงไป
เลย perfect ขนาดนั้น
ใส่ปลาลงไปครับน้ำเดือดต้องให้น้ำเดือดนะครับไม่เดือดไม่ได้เดี๋ยวคาวครับ อ้าว ตอนนี้ใส่เดือดแล้วนะครับ ใส่กะเพรา
ไม่มีตังค์กินข้าว
ใบมะกรูด ครับ ใส่กะเพราใส่ใบมะกรูดลงไป เอาแหละ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ตอนสุกเดี๋ยวมาดูกัน ว่าจะอร่อยหรือเปล่า
ที่บ้านก็ไม่มีให้เลย
ครับตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวลองชิมกันนะครับ ลองชิมกันว่าอร่อยหรือเปล่า แกงแบบบ้านๆนะครับ แกงแบบ พื้นบ้านของเรานะครับ ร้อน ลำเสมอ ครับถ้ายังไงก็ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ นะครับ กด subscribe ให้กับช่องของเราหากินหาอยู่แบบขมุพื้นบ้านนะครับ ขอบคุณครับ